สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile เนื่องจากมีมือถือใหม่ครับจากค่าย vivo ก็คือรุ่น vivo y36 4G ก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆครับ มิถุนายน 2023 วันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องรีวิวของแถม ลูกเล่นพื้นฐานต่างๆครับ ที่ไม่ซับซ้อน การทดลองเล่นทดลองชาร์จ รวมถึงสเปคด้านอื่นๆ การทดลองกล้องทดลองงานวิดีโอ ทดลองความเร็วทดลองเล่นเกม ดูให้จบนะครับสำหรับท่านๆที่มีงบประมาณ 8,000 บาท เล็งมือถือไว้ใช้สักรุ่น รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นครับที่น่าสนใจ อย่างแรกครับมาดูราคาเปิดตัวกันก่อน vivo y36 4G ครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 7,999 บาท วันนี้ครับแอดได้มาทั้ง 2 สีเลยก็จะมาแกะกล่องให้ดูทั้งคู่เลยครับ ก็ตามสไตล์เดิมครับ vivo y36 มากับกล่องหนาๆสีขาว ด้านหลังกล่องครับก็จะบอกชื่อรุ่น Y36 แล้วก็จะบอกพวกแบตเตอรี่ ขนาดหน้าจอบอกแรมบอกขนาดของกล้องถ่ายรูปนะครับ ว่ากล้องกี่ล้าน วันนี้ครับเป็นช่วงเปิดตัวใหม่ ก็จะมีของแถมนอกกล่องครับก็คือกล่องฟิล์ม สีฟ้าครับ Y36 Screen Protector ภายในนะครับเดี๋ยวแอดจะแกะให้ดูนะครับว่ามีฟิล์มอะไรบ้าง มาครับมาเริ่มแกะกล่องกันได้เลย แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับเครื่อง ซึ่งวางหันหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกห่อไว้อยู่ เพื่อที่จะป้องกันรอยของหน้าจอ ป้องกันรอยรอบเครื่องนะครับสำหรับการ packing นะครับ กล่องของ vivo เป็นกล่องที่หนาหีบห่อเครื่องมาอย่างดีครับ โอเคเลยครับ ก็ตามสไตล์ของ vivo ครับ ก็จะมีพลาสติกที่ห่อเครื่อง ซึ่งติดหมายเลขเครื่อง IMEI ไว้ที่หลังเครื่อง พอเราดึงออกมาครับ ก็จะไม่แปะไว้หลังเครื่องเหมือนบางยี่ห้อ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีหัวชาร์จ 44 วัตต์ สาย USB ด้านหนึ่งเป็น USB นะครับ ด้านหนึ่งเป็น Type C ยังไม่ใช่สาย Type C 2 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งยังเป็น USB อีกด้านหนึ่งยังเป็น Type C อยู่ครับ ส่วนของแถมอย่างอื่นครับ เราจะมาสรุปกันสั้นๆไปเลย ก่อนที่จะมาสรุปของแถมนะครับ เรามาดูกล่องด้านซ้ายมือกันก่อน เป็นกล่องสีฟ้าครับ ซึ่งเป็นกล่องฟิล์มกันรอย แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่า vivo จะแถมไปตลอดหรือเปล่า ช่วงนี้ครับเป็นช่วงเปิดตัวใหม่ แกะกล่องออกมาครับก็จะมีฟิล์มอยู่ 2 อย่างสรุปให้เลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นกระจกใสตรงกล้องหน้าครับ มีการเจาะรูที่มันพอดีกับกล้องหน้า เนื้องานของฟิล์มกระจกครับ แข็งใช้ได้เลยครับ อีกแผ่นหนึ่งที่แถมมาให้ครับ ก็น่าจะเป็นฟิล์มกันเผือก คือกันคนรอบข้างมองนั่นแหละครับ แต่ว่าฟิล์มตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกับเนื้องานของไฮโดรเจล ทางศูนย์เขาก็จะแถมที่รีดมาอันนึงนะครับ เป็นไม้รีดเอาไว้สำหรับรีดฟิล์มนะครับ เยี่ยมเลยครับ แถมมาทั้ง 2 แบบเลย ทั้งฟิล์มกระจกเต็มจอแล้วก็ฟิล์มไฮโดรเจลกันเผือก ต่อมาครับเรามาสรุปของแถม ของแถมนะครับก็จะมีหัวชาร์จ 44 วัตต์ สาย USB แบบ Type C เข็มจิ้มซิมครับ แล้วก็มีเคสใสแถมมาให้ อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นคู่มือ ก็ขอบคุณทาง vivo ครับที่ไม่นำของแถมพวกนี้ออกไปจากกล่อง เพราะว่าครับมือถือใหม่ของหาซื้อยาก พวกเคสใสพวกนี้ครับจะไม่ใส่ก็ไม่ได้ จับถือแป๊บเดียวครับเครื่องก็เป็นรอย มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะติดฟิล์มใสมาให้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ติดมาจากโรงงานเลย ก็สำหรับฟิล์มนะครับ เราชอบแบบไหนก็ให้ช่างติดให้แบบนั้นนะครับ แบบไฮโดรเจล แบบฟิล์มกระจก หรือจะใช้แบบเดิมๆจากโรงงาน นี่ครับเป็นแบบใสติดมาจากโรงงานเลยก็เจาะรูกล้องตรงกลางครับ อย่างแรกครับเรามาเริ่มจากพื้นฐานของน้ำหนัก vivo y36 ครับน้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ 202 กรัม เครื่องบางเพียง 8.07 มิลลิเมตรนะครับ มาดูทางด้านความสวยงามของเครื่องครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเลนส์กล้องอยู่ 2 เลน มาพร้อมกับไฟแฟลชวงกลมขนาดใหญ่ วันนี้ครับได้มาทั้ง 2 สีเลย สีแรกนะครับที่ถืออยู่นี้ก็คือสีดำ พื้นผิวครับก็จะออกด้านๆพอเจอแสง จากด้านครับก็จะมีความระยิบระยับคล้ายๆเพชรนะครับ ดูแล้วก็สวยไปอีกแบบนะครับ มาดูอีกสีครับก็คือสีเขียว พื้นผิวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเงาๆ นี่ครับพอเรามองผ่านแสง เวลาจับเวลาถือครับ ไม่เป็นรอยลายนิ้วมือ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนความสวยงามและก็สีสันกราฟิกด้านหลังนะครับ จุดนี้ครับแอดมองว่าชอบใครชอบมัน ถ้าชอบสีอ่อนๆครับก็ไปที่สีเขียวได้เลย แต่ถ้าชอบใช้งานแบบลุยๆครับ สีดำก็ดีนะครับ เปื้อนยากดี มาดูด้านล่างของเครื่องครับก็จะมีรูลำโพง ก้นชาร์จแล้วก็ไมค์แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ ขอบของเครื่องครับโค้งมน เวลาจับเวลาถือครับไม่เป็นสันไม่มีคมนะครับ จับถือง่าย รุ่นนี้ครับออกแบบถาดซิมไว้อยู่ด้านบน แล้วก็น่าจะเป็นช่องไมค์ตัดเสียงรบกวนครับที่อยู่ด้านบนอีกหนึ่งช่อง vivo y36 ครับออกแบบลายสแกนนิ้วมือไว้อยู่ที่ด้านข้างขวาของเครื่อง พร้อมกับปุ่มบวกปุ่มลบเสียงนะครับ ปุ่มสแกนนิ้วแล้วก็ปุ่ม power ครับก็จะเป็นปุ่มเดียวกัน ต่อมาครับเรามาดูจอแสดงผล vivo y36 ครับ ประเภทจอก็จะเป็นจอแบบ LCD ขนาดของจอครับ 6.64 นิ้ว ความละเอียดของจอครับก็คือ Full HD Plus ทางด้าน refresh rate ของจอครับสูงสุดจะอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์ครับ เราเลือกตั้งได้นะครับว่าจะเอา 60 เฮิรตซ์เดิมๆ หรือว่าเอา 90 เฮิรตซ์ หน้าจอครับก็จะเป็นจอแบบเจาะรู ก็คือครับมีรูกล้องหน้าอยู่ใต้จอทำให้ดูหรูหราขึ้นมาครับจากรุ่นก่อนหน้าก็คือรุ่น vivo y35 รุ่นนั้นครับยังเป็นจอติ่งแบบหยดน้ำ เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบกันให้ดูเลยครับว่าจอ vivo y35 กับ y36 ต่างกันตรงไหน ก็ vivo y36 ครับดูดีกว่าสวยกว่าครับ ตอนนี้เราจะมาดูแสงที่หน้าจอครับเวลา 8:06 น.ปรับแสงเต็มแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้ครับ ความละเอียดจอ Full HD Plus ครับก็พอเห็นนะครับ สำหรับพี่ๆไรเดอร์ครับที่ต้องการซื้อรุ่นนี้ไปใช้งาน ดูได้เลยครับว่าสู้แสงได้ดีหรือเปล่า เป็นแดดประมาณ 8 นาฬิกาครับ ต่อมาครับมาดูสเปคกล้องถ่ายรูป vivo y36 ครับให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังครับก็จะมีอยู่ 2 เลน เลนหลักครับก็คือ 50 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นเลนช่วยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ครับเราจะดูภาพที่ได้จากกล้องถ่ายรูป รูปแรกครับเป็นรูปถ่ายจากกล้องหลัง ถ่ายในห้องครับที่แสงน้อย อีกรูปครับเป็นรูปถ่ายหลังเบลอร์ ถ่ายในห้องในที่แสงน้อย รูปต่อมาครับเป็นการเปรียบเทียบ คือถ่ายในที่มืดครับในโหมดปกติ แล้วก็รูปตรงกลางครับลองใช้โหมดกลางคืนถ่าย และก็อีกรูปครับขวาสุดก็คือเปิดไฟถ่ายปกติครับ รูปต่อมาครับเป็นการถ่ายรูปดอกไม้กลางแจ้ง ในความสวยงามครับสีสันก็ได้ประมาณนี้นะครับ สวยไม่สวยแค่ไหนครับลองพิจารณาดู คนถ่ายก็ฝีมือบ้านๆธรรมดาธรรมดาครับ หยิบมาก็ถ่ายเลย ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูการซูมนะครับ ด้านหลังซูมสูงสุดครับก็คือ 10x รูปตรงนี้ครับจะมาเปรียบเทียบไปดู 1x 5x แล้วก็ 10x ครับ อีกรูปครับเป็นรูปเหรียญเป็นการถ่ายระยะใกล้ครับ เผื่อท่านใดครับต้องการถ่ายพระเครื่อง ถ่ายเหรียญ ถ่ายวัตถุมงคลต่างๆครับ ต่อมาครับ เป็นรูปถ่ายจากกล้องหน้าครับเป็นการเบลอหลังไม่แรงปกติครับ f16 รูปตรงกลางครับก็คือเบลอ 5.6 แล้วก็รูปขวาสุดครับหลังเบลอ f 0.95 คือแรงสุดนะครับ ด้านหลังจะละลายหมดเลย ก็ถ่ายออกมาได้ดีครับทำให้หน้าเราหวานขึ้นไปเยอะเลย อีกรูปครับเป็นรูปถ่ายนางแบบตัวน้อยครับ กล้องหน้าของ vivo ครับ ถ้าผู้หญิงท่านใดครับชอบจัดได้เลยครับ สวยถ่ายออกมาขาวกว่าปกติ เรียกว่าถ่ายออกมาแนว beauty beauty ไปเลยครับริ้วรอยสิวหายหมดเลยครับ ตรงนี้สรุปไปเลยครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับ ถ่ายออกมาได้สวย เหมาะสมกับราคาครับ ต่อมาครับมาดูงานวิดีโอ สเปค vivo y36 4G ครับ กล้องหน้านะครับ ถ่ายได้สูงสุดก็คือ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที
ครับตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าอยู่นะครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาทีครับ ถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าอยู่นะครับ 1 0 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้กำลังเดินช้าๆครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าครับ
มาดูงานวิดีโอจากกล้องหลังกันเลยครับ พอเราตั้งค่าความละเอียดกล้องวิดีโอด้านหลังนะครับ ถ้าเราเลือก 720p ครับ frame rate จะไปอยู่ที่ 60 เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าเราเลือกความละเอียดครับ 1080p frame rate ก็จะได้แค่ 30 เฟรมต่อวินาทีครับ vivo y36 ครับมีจุดเด่นก็คือโหมดวิดีโอครับ ก็จะมีให้เลือกครับเส้นกรอบมิเตอร์วัดระดับตัวกันสั่นโรงภาพยนตร์ แต่สิ่งที่แอดชอบครับก็คือตัวกันสั่นนี่ครับ ตัวสีเหลืองนี่ครับกดไปเลย เดี๋ยวแอดจะมาลองถ่ายดูครับว่ามันจะสั่นแค่ไหน รุ่นนี้ไม่มีกันสั่น OIS นะครับ น่าจะเป็นการใช้ซอฟต์แวร์ครับเข้ามาช่วยในการกันสั่น
ทดสอบ 1 2 3 4 5 ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที ตอนนี้กำลังเปิดฟีเจอร์กันสั่นอยู่นะครับ กล้องไม่มี OIS กันสั่นนะครับ ตอนนี้เดินสั่นไหมครับ ตอนนี้เดินสั่นอยู่ไหมครับ ตอนนี้กำลังเดินถ่ายอยู่นะครับ ดูสีสันของเครื่องเล่นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แอดจะมาลองเดินดูนะครับ เดินเร็วๆดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้ถ่ายวิดีโอ 1080p 30 เฟรมต่อวินาทีครับ จากกล้องหลัง เดี๋ยวจะมาลอง test วิ่งดูนะครับ วิ่งช้าๆครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
สรุปให้เลยครับวิดีโอที่ได้จากกล้องหลัง ถ่ายได้ดีในระดับหนึ่งครับ ไม่เวียนหัวภาพนิ่งดีครับสำหรับซอฟต์แวร์กันสั่นตัวนี้ อีกรูปครับจะมาถ่ายโหมด slow motion ดูครับสำหรับการถ่าย slow motion ครับก็ถ่ายออกมาได้ดูดี ทั้งงานกล้องและก็งานวิดีโอ vivo y36 ครับใช้ได้เลยครับ เหมาะสมกับราคา 7,999 บาท จัดได้เลยครับ มาครับมาดูทางด้านระบบปฏิบัติการ vivo y36 ครับ มาพร้อมกับ Funtouch OS 13 ครอบทับด้วย Android 13 ครับ CPU ก็จะเป็น Snapdragon 680 ความเร็ว 2.4 GHz ทางด้าน GPU ครับก็จะเป็น Mali G57 MC2 มาดูทางด้านหน่วยความจำเครื่องครับ แรมให้มาอยู่ที่8 GB ความจำเครื่องครับรอมอยู่ที่ 256 GB vivo y36 4G ครับสามารถปรับแรมเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ ก็จะมีแรมพัดนะครับก็คือ8บวก8สามารถเพิ่มแรมได้อีก8 GB ครับเป็นแรมเสริมเรียกง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม SD card ได้อีกครับสูงสุดอยู่ที่1 TB ก็ยุคปี 2023 ครับเป็นยุคแห่งคอนเทนต์การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ให้ความจุเครื่องมาอยู่ที่ 256 GB ครับ เยี่ยมเลยครับ พอใช้แน่นอน ต่อมาครับมาดูขนาดของแบตเตอรี่ และก็ระบบไฟครับ vivo ครับให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 44 วัตต์ครับ ทาง vivo ครับเขาเคลมว่าชาร์จ 15 นาทีได้ 30% เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จ 15 นาทีดูครับ ก่อนทำการชาร์จครับ จะเริ่มสตาร์ทอยู่ที่ 36% เริ่มจับเวลากันได้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ แอดจะมาสรุปผลการทดลองกันได้เลย ผ่านไป 15 นาทีครับ ชาร์จได้อยู่ที่ 56% สรุปผลกันเลยครับ ชาร์จไปอยู่ที่ 15 นาที บวกขึ้นมาอยู่ที่ 20% ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับสำหรับราคานี้ มาดูจุดเด่นทางด้านอื่นๆครับ รุ่นนี้ครับสามารถรองรับ Wi-Fi 2.4 GHz และก็ 5 GHz ได้ครับบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.1 ครับ NFC ก้นชาร์จ USB-C ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรครับ หาซื้อง่ายหาใช้ง่าย ทางด้านซิมครับสามารถใส่ได้ 2 ซิม ก็คือซิม 1 และก็ซิม 2 อีกช่องก็จะเป็นช่อง Memory Card ครับ จุดเด่นอีกอย่างของ vivo y36 ครับก็จะเป็น IP54 สามารถกันฝุ่นกันละอองน้ำได้รอบทิศทางครับ แต่ไม่สามารถนำไปจุ่มน้ำได้นะครับ จุดนี้ ต่อมาครับจะมาทดลองกระดิ่งหรือว่าลำโพง vivo y36 ครับสามารถปรับเสียงได้สูงสุดถึง 200% เดี๋ยวจะลองปิดด้านบนดูครับว่ามีลำโพงหนึ่ง เสียงที่ออกครับจะเป็นลำโพงเดี่ยวที่อยู่ด้านล่าง ลองฟังเสียงกันได้เลยครับ สรุปจากการฟังสดๆกันได้เลยครับ ถึงแม้จะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่เสียงดังใช้ได้เลยครับ มีเสียงเบสออกมานิดหน่อยเป็นลูกๆ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับราคานี้ ต่อมาครับจะมาทดลองสปีดอินเทอร์เน็ต การทดลองนี้ครับจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 5G ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปผลกันให้ดูเลยครับ ระหว่างอัปโหลดกับดาวน์โหลด อัปโหลดครับ 193.3 ดาวน์โหลด 156.8 เมกะไบต์ per sec ต่อมาครับจะมาลองเข้า GPS หรือว่าแผนที่ดู มาลองกดเข้าแผนที่กันดูได้เลยครับ ก็แผนที่ครับก็เข้าได้รวดเร็วครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเครื่องราคานี้ ต่อมาครับก็จะมาลองเข้าเกมดูเลย ในส่วนของการเล่นเกมครับ ทาง vivo ครับก็จะมีฟังก์ชันพิเศษ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายครับ สามารถโทรในเบื้องหลัง โชว์เปอร์เซ็นต์ของ CPU GPU ระยะเวลาในการเล่นเกมครับ การบันทึกหน้าจอ การล็อกความสว่างครับ และก็แบตเตอรี่คงเหลือ ก็ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้ ปัดออกมาจากจอทางด้านซ้ายมือนะครับ การเล่นเกมครับกราฟิกสีสันสวยงาม การควบคุมเป็นไปได้ง่าย ในส่วนรายละเอียดของเกมครับต้องไปดูรีวิวเกมให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคอเกมทั้งหลาย ต่อมาครับจะมาเข้าโหมดพื้นฐาน YouTube TikTok ดูเล่นโซเชียลต่างๆทั่วๆไปนี่แหละครับ ก็โซเชียลคงไม่มีปัญหาอะไรครับ หน้าจอลื่น ภาพสวยงาม แตะๆก็ไปครับนี่ครับไปกับมือได้ดี ซื้อไปเล่นโซเชียลธรรมดา TikTok Facebook Line ทั่วไปครับ สบายๆเลยสำหรับราคานี้นะครับ ต่อมาครับเราจะมาทดลองความทนแบตเตอรี่ มาครับมาทดลองแบตเตอรี่โดยที่เราจะชาร์จแบตไว้ที่ 100%เปิด YouTube ทิ้งไว้ครับประมาณ 1 ชั่วโมง ปรับแสงจอครับประมาณ 50%ปรับ volume เสียงครับประมาณ 50%มาสรุปผลกันได้เลยครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมงครับ แบตจาก 100% ลดลงมาเหลือ 97%ครับ หายไป 3%ก็ถือว่าทนโอเคใช้ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ